สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ก็มาพบมาพ้อกับป้าหลนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาพ้อกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าหลนคนขยันเด้อค่ะเด้อ หลังจากห่างหายกันไปเฮิงไปนานเนาะ ป้าบ่ค่อยสบายเด้เนาะ เจ็บคอ บ่ไข้บ่หนาวหยังละเจ็บคอ <laughs> ตีแคมก็ยังบ่แล้ว มื้อใดก็ตีบ่ได้ตี เพราะว่ามันมืดมันมัวเนาะ ฝนตกฝนหยังแด่ แดดบ่ออกดีก็บ่หลุดบ่ร่อนเนาะ <coughs> มื้อนี้ป้าโอกาสดี มื้อนี้อากาศดีแด่ อีไปตากแคมไว้ก่อน แล้วก็อีมาทำคลิปทำไม้กวาดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ป้าก็เตรียมไว้แล้ว เตรียมแคมไปแช่น้ำมาแล้วด้ามแด่ ให้แดดเสาส่องก่อน แดดเสาส่องแล้วป้าก็อีเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้ป้าๆ อาๆ หมู่ป้าหมู่ยายเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อีเฮ็ดให้แล้วก็อีเฮ็ดอันโค้งแบบซ่าๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปนั่นกันเนาะ เดี๋ยวไปตากแคมมาก่อนแล้วก็อีได้มาเริ่มเฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะ ให้แดดเสาส่องบุ้งเฮ็ดก่อน แดดส่องแล้วมันเสียแสงสะท้อนเนาะ เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้ค่ะ ก็ไปตากแคมไว้ก่อน แล้วก็หลังจากเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้ว ป้าก็อีไปตีแคม <laughs> สำหรับอันคลิปนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดการเริ่มต้น การเริ่มต้นใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง คนที่เข้ามาทีหลังก็ยังบ่ได้เบิ่งชัดเบิ่งเบิดทุกคลิปเทื่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ มาจ้า มาเฮ็ดไม้กวาดนำกันเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งป้าเฮ็ดไม้กวาดอีกเด้อค่ะเด้อ นี่ป้าเอาไปแช่น้ำมาแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องเอาแม่อันดอกแคมนี่ไปแช่น้ำก่อนเนาะ บ่งั้นมันฮัดบ่ค่อยแน่นเนาะ แล้วเราค่อยเอาไปตากแดดให้มันแห้งเอา เพราะว่ามันแข็งแล้วมันฮัดบ่แน่น คือเขาไผหญ้านะเนาะ ไผหญ้า หญ้าเขาก็เอาไปจุ่มน้ำก่อน จั่งค่อยมาเฮ็ดใหม่เนาะ ป้าก็อีมาจับไว้ก่อน ปึ๊บ แดดเสาส่องแล้ว จับเป็นลูกๆ ไว้ก่อนเนาะ ให้ได้พอด้ามก่อนค่อยเฮ็ด จั่งได้ไวเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิงคลิปของป้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิงแล้วก็ได้ความรู้จากป้าไปเฮ็ดขาย คนที่เข้าใจง่ายเนาะ คนที่เข้าใจง่ายก็เบิ่งแล้วก็เอาไปเฮ็ดได้ แต่บางคนก็บ่เข้าใจง่ายก็ โอ้ย เบิ่งซะใดก็บ่คัก เบิ่งซะใดก็บ่คัก ต้องมาถามตัวต่อตัว <laughs> อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ คนเฮาความจำมันบ่คือกันเนาะ สมองของคนเฮาบ่คือกัน แต่ผู้บางคนก็เห็นเทื่อเดียวนึงเอาไปจำ เอาไปเฮ็ดได้ แล้วก็โทรมาบอกว่าเฮ็ดขายได้แล้ว ที่เบิ่งของป้าเฮ็ดนะ เฮ็ดขายได้ ขายแพงซ้ำว่าหั่น ป้ายังขายถืกกะดอกว่าหั่น <laughs> เพราะว่าทางนี้มันเป็นแหล่งผลิตไม้กวาดเนาะ เฮาขายแพงกว่าเขาก็บ่ได้ขายค่ะ ทางใดที่ว่าบ่แม่นแหล่งผลิตมันก็ เฮาก็ได้ขายแพงเนาะ อันละ 60 70 ก็ได้เนาะ แต่ทางบ้านป้าพี่มันดอกหญ้านั้นบ่มีอ่ะ แต่ว่าเป็นแหล่งหาซื้อเอา ปีหนึ่งมันออกครั้งเดียวก็ต้องหาซื้อ ต้องซื้อแล้วก็เก็บ คนใดมีทุนหลายแด่ก็ซื้อไว้ คนละ 20,000 30,000 เงิน แล้วก็เฮ็ดเก็บไว้ แล้วก็ได้เฮ็ดทั้งปี เฮ็ดส่งลูกเรียน เอาเงินส่งลูกเรียน เข้าส่งลูกเรียนจบมหาลัยมาก็หลายคนแล้วเนาะ ที่เฮ็ดไม้กวาดเป็นส่งลูกนะเนาะ บ่แม่นว่าคุยให้กันฟังเนาะ เว้าความจริงให้กันฟังเด้อค่ะเด้อ <laughs> เสียงบ่ดังฟังบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าป้าเจ็บคอเด้มื้อนี้ บ่เป็นหวัดเป็นไอแล้วเจ็บคอ แพ้กุ้งหรือจั่งใด ไปกินกุ้งมา <laughs> ไปกินกุ้งเผามาแล้วโหดเนาะ เจ็บคอมาเนี่ย ป้าก็เฮ็ดเป็นลูกๆ ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มาจับใส่ จับใส่เอามันให้ไวขึ้น เอ๊ะ เว้าหยังแล้วมาเห็นกล้องแล้วจำบ่ได้จ้อย <laughs> ก็อีมาเฮ็ดตอบ FC ที่บ่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ว่าโค้งให้เบิ่งอีกใหม่แด่ โค้งนะ โค้งรอบที่ 1 ไปซั่นใด รอบที่ 2 ไปซั่นใด ว่าซั่น บางคนนะเนาะ ก็ยังบ่เข้าใจเนาะ ป้าก็อีมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกใหม่เด้อจ้าเด้อ บางคนก็ว่าบ่อยากเบิ่งเนาะ เบิ่งให้เขาได้เงินเฮ็ดหยังว่าซั่น เบิ่งคลิปของเขาหนาว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่ได้บังคับเนาะ ป้าก็เฮ็ดลงให้เบิ่งไป คนที่สนใจเขาก็เอานำไปเฮ็ดขายได้เนาะ คนที่บ่สนใจก็คลิกผ่าน ป้าก็บ่ได้ว่าเนาะ ป้าก็บ่ได้เงินนำหยัง ก็เฮ็ดแบ่งปันความรู้ให้มนุษย์โลกเฮาได้เอาความรู้นำกันไปใช้ ไม้กวาดนี้มันต้องกวาดทุกคนทุกมื้อเนาะ ซื้อเข้าก็แพง บางเทื่อซื้อมาแล้วบ่ถูกใจ เอามากวาดบ่พออาทิตย์ก็หลุดเบิดก็มีเนาะ บางคนบางเจ้าเฮ็ดดีแด่ เฮ็ดแน่นดี ซะนี่ก็ทนหลายมื้อแด่ ไม้กวาดนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งสำหรับในครัวเรือนเฮาเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ดไว้ใช้เนาะค่ะเนาะ บ่อนใดบ่มีวัสดุอุปกรณ์ก็ต้องได้ซื้อ ได้ซื้อเข้าเนาะ ป้าก็บ่ได้ว่ากันเด้อ ผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนิยมชมชอบก็เบิ่งไป บางคนว่า อันเห็นหลายคลิปแล้วบ่แม่นอยากเฮ็ดโชว์ซื่อๆ แนวว่าซั่น มีคอมเมนต์เข้ามานะ หาเบอร์โทรก็ยากว่าซั่น ก็บอกอยู่ว่าเบอร์โทรของป้านั้นให้เข้าไปในเพจป้าหลนคนขยัน บ่แม่นว่าแอปยูทูบเนาะ มันเป็นที่ทุกคนได้เล่นเฟซเล่นหยังนะ เข้าไปในเฟซ แล้วก็พิมพ์คำว่าป้าหลนคนขยันก็อีได้ ก็อีมีอยู่หั้น แล้วก็เลื่อนหาเอาเด้อจ้าเด้อ ป้าก็บอกไปซะนี้เนี่ยเนาะ บ่ได้ตั๋วใครเนาะ เว้าตามความจริงเนาะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะ บ่เว้าหลายใหญ่หาง เว้ามาเฮิงเติบ <laughs> สำหรับด้าม ป้าก็เฮ็ดไว้แล้ว อ่อนแล้ว เฮ็ดแช่น้ำไว้เนาะ บางคนก็เฮ็ดตั้งแต่สดๆ แล้วเขาก็จักไว้เลยเนาะ แต่ป้าเฮ็ดบ่ทันก็เลยเฮ็ดแล้วก็มาตากแดด แล้วบัดนี้เฮ็ดแล้วเอามาจุ่มน้ำเอา เสียกก็อย่าให้มันสั้นเด้อค่ะเด้อเฮ็ดจักคนที่วัดเป็นเม็ดก็เอาจัก5 เม็ดไว้เอาจังบ่ได้ต่อ คัน เอาสั้นแล้วมันบ่ทันจบด้ามแล้วมันได้ต่อเนาะค่ะเนาะ เอายาวจัก5 เม็ดไว้เด้อค่ะเด้อ ใส่ถุงมือกัน เห็นชัดบ่น้อ แบบนี้เนาะ อันที่แรกนี้ให้เอาโค้งลงทางล่างเด้อค่ะเด้อ บาทที่สองเอาโค้งทางบนนี้ แล้วก็วางเนาะวางแล้วก็มาเอาลอดใต้เส้นกกนี้ ลอดใต้เส้นกกนี้มา ลอดมาใต้เส้นกกมันนี้ ให้มันขัดกัน แล้วก็เอามาเอานี้ใส่ ดึงเส้นรางนี้ปุ๊บ แล้วก็ ดึง รอบแรกลงมาทางล่างเนาะ รอบที่สอง วางเนาะแล้วก็เอามาลอดเส้นกกนี้ตลอด นี่ลอดเส้นกกอันนั้นเนี่ย เส้นกกเส้นโคนมันเนี่ย แล้วก็ดึงเส้นรางนี้ ดึงเส้นรางนี้ให้มันสุดจะนี่เนาะ น้ำนี่ก็มาดึงปึ๊บ อย่าปล่อยเด้อค่ะเด้อคันดึงแล้วอย่าปล่อย นี่ โค้งมาข้างล่างหนึ่ง สองอยู่ข้างบนเนาะ นี่ เห็นบ่เนาะค่ะเนาะ ถือว่าบ่ชัดเอามามอง เมื่อนี้มีแดด ที่ได้ตีเข้ม นี่โค้งปึ๊บอันที่หนึ่ง ที่สอง ลอดโคนนี้ ปึ๊บ บางคนก็อันทีแรกนี่ก็ยังเฮ็ดมางามอยู่เนาะแล้วก็อีมาเสียตอนออกมาไกลๆเนาะ ก็พยายามจับให้มันเข้ากันเนาะ เวลาเราดึงซะนี่ให้เอียงเบิ่งว่ามันติดกันบ่เสียกเนี่ยเนาะ เสียกทางเนี้ยให้มันติดกันเนาะ ปึ๊บ หนึ่ง สอง ลอดเส้นกก สอง จะนี่มาตลอดจนจบนะเนาะ บางคนก็อีหมุนเอาเนาะหมุนแบบนี้เนาะหมุนปึ๊บ ปั๊บ แล้วก็งอ งองอ งอให้มันงอ เฮ็ดให้มันทีๆมาตลอดซะนี่เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดให้มันทีมาเรื่อยๆ เวลาเราอีดึงรอบแรกให้เราเงียงเบิ่งก่อนว่ามันติดชิดกันบ่ เนี่ยดึงแบบเนี้ย บางคนมันห่างมาซะนี่ก็ดึงไว้เลยมันก็ห่างเนาะเราต้องให้มันชิดเข้ากันเข้าไว้เนาะ เราต้องบ้านอีดึงนี้ให้ชิดเข้ากัน มันก็อีชิดมาเรื่อยๆจ้ะ ให้เบิ่งมอๆชัดๆเนาะจ้ะเนาะ ไป เฮ็ดลดลงมา ถ้าปลายมันบ่เท่ากันมันลดลงมาเนี่ยมันบ่เท่าอันทิ้งเนาะ มันก็อีบ่งามเนาะเราก็ยับขึ้นเนาะ อุ้ย อันนี้สั้น ต้องเอาอันยาวๆใส่เด้ ให้เท่าหมู่ เบิ่งแยงเบิ่งให้เท่าหมู่เนาะ ถ้ามันสั้นบ่ถึงหมู่มันก็อีว่ำลงมามันอีบ่งามเนาะทางปลายมันเนาะมันอีบ่บุญ เสียงบ่ดังฟังบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้ว คิดฮอดคิดถึงกันเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาเบิ่งนำเอาไปต่อยอดเนาะ บางคนก็เบิ่งแล้วเฮ็ดจั่งใดติดต่อมาเนาะได้เนาะก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เอาเด้อค่ะเด้อให้เข้าไปในเพจ เพจป้าหลนคนขยันเด้อเข้าไปในเฟซแล้วก็คนอันเรียนหาเบอร์โทรแล้วก็โทรมาเนาะโทรมาถามมาไทยกันก็ได้บ่โทรก็คอมเมนต์มาถามมาเว้ากันเนาะค่ะเนาะยินดีตอบรับทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ นอกจากว่าเป็นภาษาอื่นแล้วป้าเขียนมาเป็นภาษาอื่นแล้วป้าบ่เข้าใจก็บางเที่ยมีพี่น้องฝั่งลาวคอมเมนต์มาเขียนเป็นภาษาลาวบางทีป้าก็อ่านออกเป็นบางคำเด้อค่ะเด้อ <laughs> ก็คล้ายๆกันเนาะกับภาษาไทยอันนั้นกันป้าก็แปลเอา พี่น้องทางฝั่งพุ่นก็เบิ่งหลายคนอยู่เบิ่งหลายอยู่เนาะ เข้มหลายหาได้ง่ายฟังทางนั้นนะได้จักอันแล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยังไม่ซ่องอัน ยังไม่ซ่องลูกก็ได้20เนาะ อัน FC คนใดที่สั่งแคม แคมนั้นที่ป้าส่งไปนั้นบ่แม่นแคมเจ้าของที่เฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อเป็นแคมกระสอบเนาะซื้อมาไว้หลายแล้วก็พี่น้องอยากได้ก็แบ่งให้ซื่อๆเนาะซื้อมาไว้เพื่อของเจ้าของเอาเฮ็ดเอาไว้แต่สดๆแล้วมันบ่พอเฮ็ดเฮาก็ที่ได้เอาแคมกระสอบเฮ็ดเนาะก็เลยซื้อมาไว้หลายกระสอบโอ้ ว่าเจ้าของหาซื้อได้ง่ายก็เลย มันนี่ก็มาบักหลังเนาะ บักนั้นอย่าไปเฮ็ดแฮงเด้อจ้าเด้อ บางคนเฮ็ดไปซะนี่แล้วตะเลินมาใส่เสียกขาดเนาะ เฮาค่อยๆ ยู้เด้อค่ะเด้อ ค่อยๆ ยู้ ฟันลงปึกแล้วก็แงะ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 เนี่ยค่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ ยู้เอา บ่หั้นแล้วตะเลินใส่เสียกขาดเด้อค่ะเด้อ บางคนก็ว่า อันบ่อนถักหางซิ่งเฮ็ดจั่งใด หั้นก็เฮ็ดสอดมานี้คือ สอดลายเดียวกันกับเฮาสานเนี่ย แต่ว่าเฮาบ่ใส่ดอกหญ้าซื่อๆ ธรรมดาเนาะ คนบ่เคยก็ยังงงเด้เนาะ คือป้าหัดตั้งแต่ทีแรก ป้าก็งงคือกันเนาะค่ะ ว่าหักหางซิ่งมันเป็นจั่งใด หยังจั่งใด อันนี้ด้ามใหญ่ เสียกอีบ่ฮอดแล้วว่า ซอยออกกัน อันนี้ก็ซอยให้มันเจิมๆ เด้อค่ะเด้อ บ่งนี้เนาะ ซอยมันเจิมๆ ถ้าเราตัดปกลงนั้นมันอีห่าง มันอีตูดลงมา เกียบบ่ถึง <laughs> เกียบไม่ถึง บ่ถึงก็บ่เป็นหยังเนาะ บ่ถึงเฮาก็ต่อได้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ถ้าว่ามันบ่ถึงเฮาก็เอาเชือกมาต่อ เดี๋ยวเด้อ อย่างสมมุติว่าเชือกเฮาสั้นแล้ว อันส่วนนี้มันบ่เบิดเนาะ ส่วนนี้มันยังพ้นอยู่ เฮาก็ต่อเอาได้เนาะ ตอกนิ้วจังได๋ เฮาก็เอาเชือกมาต่อได้ค่ะ เห็นปลายกัน เฮาก็สอดเข้ามาตามนี้เด้อค่ะเด้อ ตามเงียนที่เฮาสอดไปเมื่อกี้เนี่ย สอดตามเส้นนี้มาเนาะ สอดตามเส้นที่เฮาอันมันสั้นนะจ๊ะ เนี่ย สอดตามเส้นนี้มา แล้วก็เฮาก็ดึง สอดตามมาดึง แล้วก็เฮาก็พับอันนี้เข้ามานี่เนาะ พับกกมานี้ แล้วเฮาก็เอาเส้นนี้ลิบมาพี้ เฮาก็ดึงคือเก่าเนาะ เดี๋ยวเล่มเส้นนี้ก่อน บ่หั้นบ่เข้ากัน โอ้ กรรไกรก็บ่คม มันก็อีเข้ามานำกันนี้ นี่ ก็แน่นคือเก่า ตัดออก แน่นคือเก่าเนาะ นี่เฮาสุดแล้วก็เซา มันลิบ ดอกหญ้าลิบเข้าไปแล้วเฮาก็เซา โอ้ ทางนี้แจ่มดีกว่าเนาะ นี่ ได้แล้ว นี่ป้าก็ได้เอาไปทาขี้ยาง จั่งนี้เด้อค่ะเด้อ ปึ๊บ โค้ง อันที่หนึ่ง อันที่สองขึ้นมานี่ แล้วก็เอาดอกหญ้ามาใส่ โอ้ บ่ได้จับใบมันนี่ อันแรกนี่เอาสั้นใส่ก่อนก็ได้จ้ะ อันแรกนี่เอาสั้นใส่ก่อนเนาะ โค้งมาปึ๊บ ปึ๊บ ลอดเส้นกกนี้เลยปึ๊บ เอาอันยาวมาใส่มันเอาไว้ให้มันโอบข้างๆ ปึ๊บ เอาไว้โอบทางข้าง มันอีบ่เป็นผักเนาะ กระแบกซะนี่เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ อีสาเด่นเนาะ บ่ได้จับไว้ เออ สนีสัตว์ดี เว้าเรื่องแคม คันแคมของป้านั้นบ่ได้มีคนลิให้เนาะ แล้วก็คันลิแล้วมันได้จ้างคน กว่าอีได้พอโลเนาะ ก็อีตกไปแพงเนาะ ก็เลยบ่อยากเอาให้พี่น้องเนาะ ก็ปีกายนี้ลิให้ส่งไปให้หลวงพ่อที่อยู่วัดป่าจังหวัดอุดรนั้น โลละ 100 เพิ่นก็ซื้อเนาะ ซื้อสองเทื่อ แล้วแคมเบิดว่ามีอีกไหม เราให้โทรไปบอกเด้อ ว่าซั่น ก็เลยยังบ่ได้โทรไปบอก ว่ามีแคมใหม่แล้วนะ คันน้องพ่อได้เบิ่งอยู่ก็คันอยากได้ก็โทรมาเด้อค่ะเด้อ โอ้ ยายๆ ได้เบิ่งทันบ่น้อ เบิ่งให้ทันเด้อคุณยายเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ็ดช้าก็บ่ทันเนาะ เพราะว่าเร่งให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งมารัวๆ ออเดอร์ก็ได้ หมอเฮ็ดช้าอยู่ซ้ำบ่แล้ว บ่ได้พอมัดเป็นมื้อหนึ่ง บางคนนั้นโอนเงินมาให้ก่อนก็มี ย้านบ่ได้นะ แล้วเราก็จัดให้ตามคิวเนาะค่ะเนาะ คนที่จำเป็นแท้ๆ มาเอาก่อนก็ต้องให้ เพราะว่าเข้ามาแต่ไกลซะนี่นะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยอยากซ่าเดบ่ได้จับไว้ จับไว้บ่พอ อันนี้จับไว้แค่ก้านเดียวนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อ ป้าก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี